เล่าไปใครจะเชื่อว่าเคยทะเลาะกับผู้ชายเรื่องกลิ่นตัว จริงๆ แล้วคือทะเลาะเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ คือเขาอะหาว่าเราอะมีกลิ่นตัวทุกคน แต่มันก็เป็นเรื่องจริงไง แล้วทีนี้คือแบบทะเลาะกันเป็นจริงเป็นจังเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำนี่นั่น แต่เราก็แอบนอยไง แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไปค้นหาวิธีที่ทำยังไงก็ได้ที่แบบให้กลิ่นตัวมันลดน้อยลง ให้มันระงับได้ดีที่สุด เพราะว่าสาเหตุที่อาจจะเกิดกลิ่นตัวก็คือแบบเราอาจจะเหงื่อเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็เลยไปค้นหาในตอตอนะคะ เมื่อปีที่แล้วนี่ค่ะ ปรากฏว่าไปเจอน้องตัวนี้คือรีวิวเขาดีมาก ไม่มีใครแนะนำนะ แต่ไปเจอในตอตอแล้วรีวิวดีมาก เราก็เลยลองสั่งมาใช้หลอดหนึ่งตอนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ ใช้หมดเป็นสิบหลอดยี่สิบหลอดได้แล้วมั้งทุกคน คือน้องใช้ดีมาก ระงับกลิ่นตัวระงับเหงื่อระงับกลิ่นตัวได้ดีมากๆ ใครที่เหงื่อเยอะนะคะ ตัวน้องอ่ะ ตัวครีม ตัวเนื้อครีมของน้องนะคะ จะไปเคลือบจักแร้เรานะทุกคนทำให้เหงื่อเราออกน้อย แล้วก็กลิ่นตัวไม่มีเลย อันนี้คือพูดจริงๆไม่มีเลย เพราะว่าใช้เองมาแล้วทุกคน คือดีมากใครที่กลิ่นตัวแรงกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหม็นสาบ คนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหงื่อเยอะกลิ่นตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากให้ลองสั่งไปใช้ ไม่ผิดหวังแน่นอน จากการันตีจากผู้ใช้จริง หลอดละไม่กี่บาทเองทุกคน แล้วคือผลลัพธ์คุ้มกดในตะกร้าเลยนะคะ ปักเอาไว้ให้แล้ว